เอาไหม
โอ้ บักโดน
นี่ครับ เบิ่งมันไผควรเด้อครับนี่ เบิ่งดูนี่ ผลงานของเราเด้นี่ ฝีมือรอยตีนรอยมือเราเด้นี่ เบิ่งดู เพราะว่าเราเฮ็ดหัวดีแต่ใดมาเนาะ โลอ้อยปลูกมันหัวดีตะ แม่นแล้ว สุเฮ็ดร่องถี่ มันต้องเฮ็ดร่องห่าง อ้าว โอเคเลยนี่ เป็นแบบนี้ โอ้ มันสุดยอดอีหลีตัวนี้ ฮะ ข้อยเฮ็ดคลิปยาว อันนี้คลิปยาวเด่น คลิป 3 นาทีเด่น แม่มหัวนี่ มันหยังนี่ คือลืออยู่นี่ เอิ้งเหียมันหลายโพดว่าติ โอ้ มันสุดยอดจริงๆ เลยเนี่ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผมพี่น้องแมว เคยเห็นว่ามันหัวใหญ่ปานเนี่ย ทั้งยาวทั้งใหญ่ เออ ดีต้น น้ำหนักดีต้น เห็นสิแล้วครับ ยังสิได้เงิน มันกะแปน หัวกะใหญ่ มึงดู หัวเป็นกองเป็นกองเลยพี่น้องแมว มึงดู
กูบ่ได้ไล่ได้หยังนี่ มีแต่มึงล่ะ คันเห็นยาไปอ่ะ การมาดูดูเจ้ามันมาเอาเงิน
มันยังบุนี่ก็ได้ <laughs> ผู้หนึ่งลงคลิปอยู่ <laughs> โอ้ย หัวกองกันเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องแมวเอ้ย มาเบิ่งดู แต่ว่าสิมีซอยบ่ทันหรอวะ ครับ เบิ่งดูพุ่น ได้จังซี่นะครับ เฮ็ดมันเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูหัวมัน นะครับ อันนี้ เบิ่งหัวมันดูพี่น้อง พี่น้องแมว เบิ่งดู มันหลาเด้ มันหลาเด้ครับนี่ มันปลูกหลาๆ เด้นี่
หลาๆ เนี่ยตัดอ้อยแล้วจัง
ตัดอ้อยแล้วจังปลูก
ไหลอยู่ไปทางพุ่น
พุ่นละ มึงดูพุ่นละ เบิ่งนี่แม่ เฮ็ดจังซี่แม่ มันแม่ เฮ็ดแบบนี้แม่ เบิ่งโซเฟอร์รถพุ่นละ พุ่นละ เนี่ยใส่รถเกษตรกรนี่ ใส่แต่ละ 4 ตัน ครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ ครับผม เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ